สวัสดีกันยามเย็นๆทุกคนครับผมเย็นวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพาทุกคนได้มาติดตาม บ้านโมเดิร์นครับ สาม step ครับมีดาดฟ้าตามที่เห็นครับดาดฟ้านี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จัดการครับตอนนี้ก็คือขนดินเข้าไปบริเวณภายในตัวบ้านก่อนนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับงานเหมารวมอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ และหลายคนก็มองว่าถูกทำได้ยังไงและบางคนก็อาจจะมองว่าแพงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองว่าใครจะคิดอย่างไรแต่สำหรับผมก็ไปดูมาหลายๆที่แล้วก็เลยจบที่ผู้รับเหมาสุพรรณคอนสตรักชั่นครับสร้างบ้านสวยด้วยใจรักบ้านทุกหลังจะต้องเป็นเหมือนบ้านของตนเองนะครับนั่นคือสโลแกนที่ทำให้ ผมไปดูหลายๆที่แล้วก็บอกว่าใช่เลย กับผู้รับเหมาเจ้านี้ไม่หนีงานไม่ทิ้งงานถ้าไม่เสร็จไม่เลิก <laughs> ก็เป็นเพื่อนผมนั่นแหละผมก็เลยอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ฝากไปยังหลายๆคนในการที่จะสร้างบ้านด้วยนะครับก็ดูดีๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะหาช่างผู้รับเหมาทีมใดเนี่ยท่านก็ต้อง ไว้ใจหน่อยนะครับเพราะว่าบางครั้งทุกวันนี้มันมาหลายรูปแบบนะครับเบิกเงินไปครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วหายไปเลยก็มีได้แค่เสาประมาณนั้นแต่สำหรับทีมนี้ไม่มีปัญหานะครับก็เลยได้รับความไว้วางใจนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องเก็บของนะครับพร้อมกับโรงจอดรถเนี่ยตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ สองล็อกที่เห็นล็อกละ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับประมาณนั้นนะครับตามที่เห็นนะครับข้างบนนี้จะเป็น ดาดฟ้าเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีระเบียงยื่นออกมารอดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรโครงสร้างจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ นะครับใช้เมทัลชีท ในการที่จะมุงหลังคานะครับ พาทุกคนได้มาเดินดูนะครับแล้วยกสูงจากพื้นเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็จากบริเวณพื้นนะครับถึงบริเวณ นู่นเลยครับกระเบื้องแผ่นเรียบที่จะมุงนะครับติดผนังตีห้องอะไรต่างๆอยู่ที่ประมาณสามเมตรยี่สิบครับ สาเหตุที่สูงแบบนี้ก็เพราะว่าบ้านมันจะได้ไม่ร้อนครับท่านเมื่อใดก็ตามที่ ระหว่างพื้นนะครับถึงเพดานมันเตี้ยเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่ามันอึดอัดแล้วมันก็จะร้อนนะครับ ตามที่เห็นครับโครงสร้างถ้าเกิดว่าดูตั้งแต่ต้นจนจบก็จะเห็นว่าโครงสร้างมาตรฐานมากครับฝังเสาที่เห็นนี่ฝังลึกลงไป เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบเลยนะครับแล้วก็ ถัดจากนั้นก็จะมีการเท footing ขนาดใหญ่นะครับมีการเทคานชั้นแรกนะครับโดยใช้อิฐบล็อกก่อขึ้นมานะครับถัดจากนั้นชั้นสองครับอิฐบล็อกก่อขึ้นมาอีกครับเทคานลงไปอีกครับ <laughs> มาตรฐานครับอันนี้บริเวณด้านข้างครับ ตัวที่ยื่นออกมาตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณระเบียงนะครับระเบียงที่จะเป็นหน้าต่าง แฟนผมก็ได้ไปดูไอเดียหลายๆบ้านมาก็อยากจะให้ทีมช่างนี้มาจัดการให้ครับก็เลยยื่นออกมาส่วนด้านหลังบริเวณที่ยื่นออกมาตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้พาทุกคนเนี่ยมาดูโครงสร้างคร่าวๆก่อนนะครับเป็นแบบนี้ นะครับเขาก็จะเขียนแบบให้เราได้ดูก่อนนะครับ ถัดจากนั้น ขาดเหลือตรงไหนหรือจะเพิ่มอย่างไรเราก็สามารถที่จะคุยกับผู้รับเหมาได้นะครับทีมงานนี้ค่อนข้างที่จะคุยกันง่ายนะครับราคารวมก็รวมถึงแบบด้วยนะครับท่านต้องตกลงก่อนนะครับเขาถึงจะเขียนแบบให้ท่านได้นะครับหมายถึงว่าตกลงที่จะสร้างบ้านนะครับก็ คุยกันนะครับถัดจากนั้นก็จะเขียนแบบขึ้นมาปรับแต่งได้เห็นไหมครับคานชั้นแรก ด้านล่าง ก่อบล็อกขึ้นมาเทคานแล้วก็เทอีกนะครับนั่นครับเห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือยังไม่เทเดี๋ยวต้องให้ดินอะไรเบ็ดเสร็จก่อนนะครับก็พาทุกคนได้มาดูกัน ด้านหลังนะครับด้านหลังเดินไปดูกันหน่อย คานนี่มีสามชั้นด้วยกันนี่ครับอันนี้ด้านหลังจะเห็นชัดเจนนะครับ มาตรฐานนะครับไม่ได้ใช้ไม้แบบครับแต่ใช้อิฐบล็อกเลยครับนี่หลายคนก็มองว่า ราคามันสูง <laughs> แต่ทีมช่างทีมนี้ก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าเราทำบ้านนะครับถ้าในกรณีที่เราอยากจะให้แข็งแรงแน่นอนครับว่าต้องเป็นแบบนี้เขาก็เลยจัดมาให้เลยราคาในการที่เป็นต้นทุนอาจจะสูงหน่อยแต่เขาก็บอกว่าบ้านแต่ละหลังเจ้าของบ้านจะต้องประทับใจ ในผลงานที่เขาได้สร้างก็เลยเป็นแบบนี้ พาทุกคนได้มาดูกันครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้างครับเสาเป็นหน้าหกนะครับ จากบริเวณคาน ถึงนั่นแหละครับถึงด้านบนอย่างที่บอกครับว่า สามจุดสอง เมตรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าของบ้านก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็สามารถที่จะแบบเจรจากับทีมช่างได้ว่าจะอยากจะได้ขนาดไหนนะครับขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ขึ้นอยู่กับ หลายแบบครับถ้าเกิดว่าเราต้องการคุณภาพดีแน่นอนครับว่าราคามันก็ต้องสูงขึ้นไปด้วยนะครับ พามาดู นะครับโครงสร้างแน่นปึกเลยทีเดียวนะครับ ตามที่เห็น ถมดินขึ้นไป นะครับ เสาตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นครับแล้วก็จะไปนั่งชั้นสองชั้นสองนี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ รอดูว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไร จะสวยงามแค่ไหนกับบ้าน มูลค่าหนึ่งล้าน แปดแสนบาทนะครับว่ามันจะ โอเคไหมกับบ้านที่ราคาขนาดนี้แล้วก็หลังเท่านี้ นะครับรอชมความสำเร็จแล้วกันครับก็จะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่า <laughs> นี่คือบ้านผมนะครับก็เลยสามารถที่จะแบบอยู่แล้วก็เห็นอัปเดตให้ท่านได้ดูตลอดนะครับโอเคครับผมสวัสดียามเย็นๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ